น้ำแร่มีคุณประโยชน์มากกว่าน้ำ RO หรือน้ำธรรมดาทั่วไปนะครับน้ำ RO ที่ขายในท้องตลาดก็คือเป็นน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุนะครับไม่มีแร่ธาตุคนเราดื่มน้ำแร่นะครับ ประมาณวันละ 3 ลิตรนะครับซึ่งจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับเราซื้อน้ำแร่เนี่ยก็คือ สมมติว่า1ลิตรเนี่ยราคา 23 บาทนะครับ เราต้องดื่มวันละ 3 ขวดลิตรนะครับเราจ่ายไปวันละ 69 บาทนะครับ1เดือนถ้าคิดไปแล้วก็ 2,070 บาทแต่ถ้าคิดเป็นปีก็คือ 24,840 บาทนะครับจะดีไหมถ้าเรา มีเครื่องผลิตน้ำแร่เครื่องทำน้ำแร่มาในบ้านเราไม่ต้องไปซื้อนะครับไม่ต้องไปซื้อมีเครื่องผลิตน้ำแร่นะครับก็สามารถที่จะประหยัดเงินนะครับได้ มากนะครับเครื่องทำน้ำแร่ Alkamag ของเรานะครับ มีพลัง กำจัดสิ่งเจือปนในน้ำนะครับไม่มีเชื้อโรคแน่นอนนะครับ คงแร่ธาตุตามธรรมชาติ นะครับเสริมสร้างนะครับแร่ธาตุนะครับมีแร่ธาตุแมกนีเซียมอยู่นะครับแล้วก็มีพลังหินแร่อัลคาไลน์นะครับกรองแบบละเอียดนะครับมีคุณภาพสากลนะครับมีพลังมั่นใจรับประกัน 1 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ มาเลือกนะครับเครื่องทำน้ำแร่ Alkamag นะครับไว้ประจำบ้านของเรานะครับ